ร้อนแรงกว่าแสงแดดเดือนเมษามหาธงกรานวันเสาร์ที่6เมษายน2567อาทิตย์แผดแสงกล้าพันดินแผดเสียงก้องเมื่อพันตำรวจเอกรังสรรค์สุเกื้อพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒ์และโก,กเดพรรญชัยอดีตเทพรพันธ์นายกเออภินันชาวลิตดเตอร์กนกเกชาติสอสอจุตการรัตนมาศประกาศส่งเสริมสร้างสรรค์จากการแข่งขันซึกชิงแช,งชมป์โลกเงินมหาทงกลานส่งเสริมวยไทยรากหญ้าเมืองคอน นี่คือมหากรรมคนชนคนสถานวงการมวยไทยวันเสาร์ที่6เมษายนนี้ณนาสนามมวยโภมมพัฒเตเดียมตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซานครศรีธรรมราชวันเสาร์ที่6เมษายนสุดอหังการมหาการเมื่อมวยไทยรากหญ้านักพิษพิขนูนักสู้พันดุนักทอกจอมเพชรทึ่กว่าคู่โคจรมาปะทุปะทะนพิษสงมวยไทยชิงชัยชิงแชมป์ซึกชิงแชมป์เล่าเงินมหาสุกรานส่งเสือมวยไทยรากหญ้าเมืองคอน ดูเจ้าสันชิตน้องวิวตอก่อนพอดนาบีสอบภมิพัฒน์ช้มคลาสิกห้างทองนองพเก้าฟาดอีกฝฟาบังกิปท่าทลาสุดแสดสุดเผ็ดเมื่อเพชรจีตานายยกเอท่าทลาเดินหน้าชะ ทานชัยสอนพิชัยชิงแชมป์ว่างสนามมวยโูมิพัฒน์สเตเดียมดูก้าฟ้าสิทธิลมใต้แตกพักกับเจ้าป้าดังสอนเลขากรอบชิงแชมป์ว่างสนามมวยโฮมิพัฒน์สเตเดียมลือลั่นพัฒพีเมยอดโอทีเกตเทวฤทธิ์ฟิตกับไใจทองพิยุผ้าใบชิงแชมป์ว่างสนามมวยโฮมิพัฒน์สเตเดียมสุดพยองเมื่อสองพันดินต่อชินรักฟัดฟาด,ดกับสืวนาถนายกเอ่าทลาชิงแชมป์ว่างชมรมวยไทยนครศรีธรรมราชพี่กัด55.5กิโลกรัมสุดระหัมเมื่อยอดกรันอยู่ เชียบสุราเดินหน้าถลม่มปูลมเกียรติอำนาจชิงแชมป์ว่างชมรมมวยไทยนครศรีธรรมราชพิกัด36กิโลกรมัมสุดโผสุดมันดูวันชนะชอทุป,ป้ายิมขึ้มแทงธน,นชัยสอโชคชัยชิงแชมป์ว่างสนามมวยโฮมิพัฒน์สเตเดียมพิกัด25กิโลกรมัม มากระทบพบกันแล้วมวยไทยทุกคู่สูสีคู่ขี่หน้าดูหน้ารุนหน้าเชียรสนุกสุดมันเร้าใจใจกันดุเดือดเชียร์กันรุนแรงซึกชิงแชมป์โลกเงินมาัทุกรารนส่งเสริมมวยไทยรากญ้าเมืองคอนนี่คือศึกใหม่สุดใหญ่มามันแทบชันแห่งปีฮกเจแม้จะเป็นมวยไ็้รากญ้าแต่หันกล้าสุดมหาบลัยซึกมวยไทยยิ่งใหญ่วัราชนี้ขอขอบพระคุณผู้จัดการเชริดแสงจันทร้อยตำรวจโทสมใจนกเพชร ดาบตำรวจมนชัยพ่องใสเสียนวุฒิชฉาอวดจาชิบตำรวจบัญชาการขุนจันทพดเคเคขนมหมูทััวริมบึงโกเกลคู่ขวางและกล้วยฉวางเอิงอบุบลจิมมี่วาดีร่วมส่งเสริมสนับสนุนคู่มยไทยรากยา เก่งสุดกล้าซาส,สุดพิษพิษมวยไทยซึกชิงแชมป์โลกเงินมหาทุกรานโศกเสรสมอมวยไทยรากาหญ้าเมืองคอนซึกเฮนฟอร์มันลือลั่นทัวแดนใต้วันเสาร์ที่หเมษายนนี้พบก,กันที่สนามวมวยโภมมพัฒนสเเดียมตรงข้าม้างเซนทันทาซา,านครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนครแห่งกีฬาเจอเจ้าด้วยมวยไทยมาร้องมารำกันให้เป็นสุขมารวมสนุกในวันสงกรานต์